สุดยอดของผักกระเดา เราต้องกินอาหารสุดยอด
Wow.
นี่คืออาหารสุดยอดไม่รู้ใครจะเก็บยังไง โอ้ ผักสะเดาเนี่ยเป็นอาหารท้องถิ่นของสกราว ไม่รู้เก็บได้หรือยังยังไม่ได้สักกิ่งเลย จะเก็บยังไงนี่ โอ้ ต้อง นี่ต้องเด็ดแล้วเด็ดแล้วไม่หักกิ่งนี่คืออนุรักษ์ธรรมชาตินิดนึง มือถึงทำไม่ถึงก็หักกิ่งดูรอยก็ทำ
หักมันทำไม
เออต้องหักหน่อยนึงก็ดีเหมือนกันนี่เราไม่ต้องมาเด็ดอีก นี่อาหารพื้นบ้านผมยังไม่เก็บ นี่อาหารเช้าอาหารเช้าตอนนี้อาหารเช้า ตามน้ำพริกปลาช่อน
Okay.
ปลาช่อนท้องทุ่ง
สดสดสด
ปลาช่อนเอ้ยต้องย่างก่อนดิพี่ สดได้ไง <laughs> ไม่ต้องเอาเยอะนะพี่เอาแค่พอกิน เดี๋ยววันหน้าค่อยกินใหม่เอาเก็บมากินไม่หมดเหลือ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอาแค่พอกิน
มันยอดมาก
น่าจะพอแล้วมั้งวะ เพราะว่า
สัตว์
ปลาช่อนก็ท้องทุ่งนาอันนี้คือบ้านไพศาลแต่บน บนไพศาลเราเลยแหละ
Okay.
บุรีรัมย์มันต้องพูดบุรีรัมย์ต้องรอเรือด้วยเต็มๆชัดเจน พอได้พี่ เอาแค่กินวันนี้พี่ วันนี้เย็นพอ พอแล้ว เอาแค่สองกิ่งนั้นพอ ฝั่งนู้นดิ นี่คือธรรมชาติ โก้สวนธรรมชาติเป็นคนรายงาน พอได้พี่ <laughs> แน่ พอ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 
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไหนอย่าไปหักมัน กิ่งมันเล็กด้วย อ้าวเฮ้ยบัวตื่น ใบระเอิญแล้ววะ
เฮ้ย ได้มือชายเลย ได้มือชายเลยกันเลย
โอ้ได้อยู่สับง่ายหน่อย
เมียนบอ เคยเคยซีแต่น้องเตาอ่ะ
มีวัวด้วยอ่ะ เอาพี่ลงมาเถอะ ลงมาลงมาลงมา
แล้วนี่เนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อานุกาบเตอร์กาบเมลัง
หักมันหักเลยเออกาบนี่วะ โอ้มันทำลายเลยไอ้นู้นกำลังจะออกดอกอีกต้นหนึ่งนะกำลังจะออก แล้วมันออกใบแล้วออกดอกวะเนี่ย นี่มันออกใบดีวะ เฮ้ยออกดอก ดอกผสมใบไหมมันมันมันแตกต่างกันพี่ใบมันแตกต่างกันอันนี้อร่อยกว่า
ว่าข้างบนละอละ
นี่สวนโก้ธรรมชาติ
ឡើង ទៅដល់ ข้างบนน่ะสวย
เฮ้ยปล่อยไปก่อนไม่กินวันเดียวที่ไหนพี่ เออ โอ้ยเอาป้ายอะไรมาติดมันก็ตั้งต้นสะเดาก็ยังมาติดป้ายโอ้ อะไรวะเนี่ย อ่าโอเคจบข่าวแค่นี้แหละนี่คือท้องทุ่ง นั่นคือสวน นั่นคือโก้สวนธรรมชาตินั่นแหละ นี่ถนนหนทางพอมีลูกรังหน่อยวัวควายเดินทุกวัน
Okay.
จอดรถข้างถนนไม่ได้มันเอาเขาไปขูด ยิ่งกว่ากิ่งไม้อีก เอาแค่นี้แหละครับ